ทางเพจศูนย์ข้อมูลโควิด-19 ได้แจ้งว่า เตือนครูและผู้ปกครอง ระวังเด็กเล็กป่วยด้วยโรคมือเท้าปากควรตรวจคัดกรองเด็กทุกเช้า และแนะนำกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออก แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่า ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนและเป็นช่วงเปิดเทอม เป็นช่วงที่จะมีการระบาดของโรคติดต่อในเด็กหลายโรค โดยเฉพาะโรคติดต่อทางเดินหายใจ จึงขอเน้นย้ำมาตรการการป้องกันการระบาดของโรคติดต่อในสถานศึกษาดังนี้ 1. เน้นให้ตรวจคัดกรองเด็กรวมถึงบุคลากรของโรงเรียน ก่อนเข้าห้องเรียนทุกเช้า 2. แยกเด็กป่วยออกจากเด็กปกติ โดยให้เด็กสวมหน้ากากอนามัย และให้ผู้ปกครองนำเด็กกลับบ้านเพื่อไปรักษา 3. หมั่นทำความสะอาดสถานที่ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ของเล่น 4. จัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือเจลแอลกอฮอล์และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำทุกสัปดาห์ หากสงสัยป่วยไข้เลือดออกเช่น มีอาการไข้สูงลอย คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง มีผื่น มีจุดเลือดที่ลำตัว ให้หยุดเรียน และไม่ควรซื้อยารับประทานเอง ยาลดไข้ที่ปลอดภัยคือยาพาราเซตามอล หลีกเลี่ยงยาลดไข้ในกลุ่มเอ็นเซดรวมถึงยาชุด หากไข้ไม่ลดภายใน 1-2 วันควรรีบไปพบแพทย์ทันที ขอบคุณข้อมูลที่มาจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข